สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้โอเกอร์ก็จะมาพูดคุยข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลครับและแน่นอนครับคลิปนี้นะครับโอเกอร์จะมาพูดถึงตำแหน่งลิเบโร่ตำแหน่งเซตเตอร์แล้วก็ตำแหน่งมิดเดิลบล็อกนะครับในสนามที่สองครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างจากสนามที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะวันนี้เราลองมาวิเคราะห์ลองมาพูดคุยกันนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็มีโปรแกรมแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยในสนามที่สองนะครับแน่นอนว่านัดแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด พวกเราจะเจอกับทางด้านของโดมินิกันนะครับนัดที่สองเจอกับฝรั่งเศสนัดที่สามครับเจอกับทีมชาติจีนและนัดที่สี่ครับเจอกับทีมชาติบราซิลนะครับคลิปที่แล้วนะครับโอเกอร์ได้ทำวิเคราะห์ไปครับในตำแหน่งหัวเสาแล้วก็ในตำแหน่ง บี หลังนะครับคลิปนี้ครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับในเรื่องของลิเบโร่เซตเตอร์แล้วก็มิดเดิลบล็อกครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในสนามที่สองนะครับวิเคราะห์ก่อนเกมกันสักนิดหนึ่งนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเราไปเริ่มกันที่ตำแหน่งลิเบโร่กันก่อนเลยครับทีมชาติไทยของเรานะครับเลือกปิยนุชแป้นน้อยกับทางด้านของน้องแบมนะครับจิดาภานาหัวหนองมานะครับซึ่งก็ต้องพูดกันตามตรงว่าโอ๊กมองว่าก็ถือว่าเป็นสองตัวหลักแหละที่เล่นให้กับทีมชาติไทยมาตลอดนะครับในช่วงระยะหลังๆเนาะแน่นอนว่ากัปตันแป้นเนี่ยผลงานค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วนะครับในการไปเล่นลีกในการเล่นทีมชาติไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังหลักอยู่แล้วนะครับอีกคนนึงครับถือว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่นะครับนั่นก็คือจิดาภานะครับโอ๊กมองว่าน้องแบมเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าในเรื่องของตำแหน่งลิเบโร่เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับในการเปลี่ยนระหว่างจิดาภากับทางด้านของสุภัตตาไพโรจน์เนาะโอ๊กว่าสองคนนี้ก็จะสลับกันเล่นอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับตำแหน่งลิเบโร่เนาะโอ๊กว่าก็น่าจะ smooth ไปได้ด้วยดีนะครับส่วนในเรื่องของตำแหน่งมือเซตนะครับก็จะเป็นทางด้านของนุกนิกครับณัฐนิชาใจแสนนะครับกับน้องเนยกนกพรนะครับแน่นอนอย่างที่เราทราบกันครับว่ากัปตันผู้เนี่ยไม่สามารถเดินทางไปร่วมทีมได้นะครับเพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บเนาะโอ๊กว่าหน้าที่หลักๆนะครับน่าจะเป็นนุกนิกเนี่ยยืนเป็นตัวหลักอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีน้องเนยนะครับคอยลงมาช่วย support เกมนะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนในบางจังหวะนะครับแน่นอนว่าการเซตของนุกนิกเนี่ยโอ๊กมองว่าดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนเพื่อนๆเพราะว่าในสนามนี้นะครับมีการเรียกเพื่อนๆจากทีม Diamond Food มาช่วยสองคนนะครับนั่นก็คือกติกาแก้วพินกับทิชกรบุญเลิศนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของการเซตเนี่ยนุกนิกโอ๊กว่าเขาใช้ระยะเวลาปรับตัวจริงๆโอ๊กมองว่านุกนิกเนี่ยทำได้ดีมากๆนะในตอนที่สับเปลี่ยนลงมาแทนกัปตันผู้นะครับในสนามที่หนึ่งเนี่ยทำได้ดีมากๆเพียงแต่ว่าถ้าจะให้นุกนิกเนี่ยยืนยาวๆนะครับในการเป็นตัวหลักแบบนี้โอ๊กว่าต้องให้ระยะเวลานุกนิกนิดนึงแต่โอ๊กเชื่อว่าด้วยการได้รับการติวจากทีมสตาฟโค้ชเนี่ยโอ๊กว่านุกนิกทำได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวตีอย่างบุ๋มบิ๋มเอยอย่างบีมอย่างน้องสองเอยก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วเพื่อนๆเพียงแต่ว่าคือเหมือนกับว่าห่างกันไปนานนะครับกลับมาว่าใช้เวลาใช้จังหวะในการพูดคุยกันเล็กน้อยเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับนุกนิกโอ๊กเชื่อว่า ยืนเป็นตัวหลักให้ทีมชาติไทยในสนามที่สองได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่านุกนิกเองก็เป็นคนที่มีเซนส์ในการเล่นอยู่แล้วแล้วเรื่องของการทำร่างกายมากล้ามเนื้อก็ดีอยู่แล้วครับโอ๊คเชื่อว่านุกนิกทำได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนบทบาทของน้องเนยกนกพรครับอย่างที่พวกเราทราบกันครับว่าน้องเนยเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์สูงมากๆครับเพื่อนๆการเล่น ยู สิบเก้า เนี่ยก็ถือว่าเฉิดฉายมากๆนะครับในปีที่แล้วแล้วพอมาเล่น ยู ยี่สิบ ครับในรายการ วี ที วี เก้า ของทางเวียดนามเขาเนี่ยน้องเนยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคือ skill การเซตทั้งหมดเนี่ยน้องเนยมีครบเครื่องมากๆเพื่อนๆในการเล่นบอลเร็วบอลสูตรสามเมตรหลังสามเมตรกลางทำได้ดีทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นนกมองว่าน้องเนยเนี่ยในอนาคตนะครับจะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับครั้งนี้ได้รับโอกาสไปเล่นใน วี เอ็น แอล เนี่ยโอ๊กมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าน้องได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระดับโลกตั้งแต่อายุยังน้อยครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆบทบาทก็คงจะมาช่วยนุกนิกสับเปลี่ยนหมุนเวียนในการเล่นนะครับซึ่งโอ๊กมองว่ามือเซตสองคนนี้หลายคนอาจจะบอกว่าน้องๆอาจจะยังอายุน้อยอยู่หรือเปล่าแต่โอ๊กเชื่อว่าสองคนนี้ทำได้อย่างแน่นอนนะครับได้รับการติวได้รับการเพิ่มเติมนะครับโอ๊กว่าทำได้ดีอย่างแน่นอนนะครับสองคนนี้เนาะทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของตำแหน่ง middle block กันบ้างครับแน่นอนว่าตำแหน่ง middle block นะครับทีมชาติไทยของเราเรียกมาสามคนนะครับทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขแล้วก็ทิชกรบุญเลิศนะครับก็ถือว่าแนนกับเตยเนี่ยโอ๊กว่าเป็นกำลังหลักอยู่แล้วนะครับในการสลับกันเล่นแล้วก็มีทิชกรเนี่ยลงมาช่วยบ้างในบางจังหวะนะครับซึ่งแน่นอนครับการเข้ามาของทิชกรเนี่ยโอ๊กมองว่านะครับสตาฟโค้ชเล็งเห็นถึงการเข้าขากับนุกนิกครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้เพื่อนๆก็เล่นอยู่ด้วยกันนะครับที่สโมสรไดมอนด์ฟู้ดนะครับแน่นอนว่าการปรับตัวการปรับจูนเนี่ยไม่ต้องเยอะแยะมากมายอะไรเพื่อนๆเพราะว่าเล่นด้วยกันมาอยู่แล้วนะครับแล้วโอ๊กมองว่าการเลือกทิชกรเข้ามาเนี่ยน่าจะช่วยเสริมในเรื่องของการโจมตีนะครับให้ดูหลากหลายมากขึ้นเพราะว่าในเรื่องของการโจมตีของทีมชาติไทยในตำแหน่ง middle block เนี่ยในสนามแรกเนี่ยอาจจะยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับการเข้ามาของทิชกรบุญเลิศกับนุกนิกเนี่ยคือถ้าได้เล่นคู่กันเนี่ยโอ๊กมองว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็เล่นกันมาอยู่แล้วตั้งแต่สโมสรนะครับส่วนทัดดาวกับเตยเนี่ยโอ๊กมองว่ายังไงก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยอยู่แล้วครับเพื่อนๆสองคนนี้ก็น่าจะสลับกันลงเล่นโดยมีทิชากรนะครับเป็นตัวเสริมครับอ่ะและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ครับเพื่อนๆสามตำแหน่งนะครับแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับ Libero Setter แล้วก็ Middle Block นะครับเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง แปดแสิบเปอร์เซ็นต์ จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้ม ใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect คุ้มครองครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศ โปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลด เพื่อนได้ส่วนลดถึง หนึ่งพัน บาท ส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ หนึ่งพัน บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวิวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สองศูนย์ เจ็ดพัน ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต